สวัสดีครับวันนี้ก็มาแก่ข้าวครับผม ฤดูเกี่ยวข้าวครับผมดูแก่ข้าวแล้ว แก่ข้าวไปสีในบ้านครับผม นี่นา เหมือนครับผมสองคันครับผม กำลังขึ้นจากไร่นาครับ บรรยากาศครับผมแดด แหมๆครับ หมูขึมเลยครับช่วงนี้แดดแหมขนาด โอ้โหเอาเราไทยสู่ครับผม ครับผมบรรยากาศทางแก่ขึ้นหรือว่าสีเขาอยู่ในบ้านครับ โอ้บรรยากาศ ไปแล้วครับผม โอ้โหคันอยู่ยังไง เหยียบเกียร์สองแล้วประมาณนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ทางพอดีครับผม หัวซักหัวค้อนไปครับผม โอ้ทางเหิน โอ้โยกดีขนาด โอ้ทางทางผมทาง โยกดีขนาดผมเติมครับ โอ้โหโยกดี ทางคนขี่นะผมทางอาจจะไข่แนวมาเนี่ย โอ้ย อีชีวิตชาวอีสานนะผม ถึงฤดูเก็บเกี่ยวกับ แก่เขาสีครับผมเดี๋ยวเข้าฤดูหนาวแล้ว แก่เขาภาคกลางบ้านเราได้ครับผม อันนี้ก็มาซอยหน้าซอยเจ้าแก่เขาผมอันนี้คนละบ้านครับ นาเพิ่นหลายทงครับผม ไอ้หน้าเพิ่นอยู่บ้านกุจิครับผมแต่เพิ่นไปแก่เขาไปสีบ้านหนองแวงครับผม เลยต้องแก่เขาพา หมู่บ้านเลยครับผม นี่ครับผม เมืองบรรยากาศครับผมชมวิวครับผมฤดูเก็บเกี่ยว แต่หน้าแต่ละบ้านครับผมพระเจ้ากระตากเขาครับผม ฤดูนี่ ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแต่ละหมู่แต่ละบ้านแต่ละเฮือนครับผม พากันตากข้าวครับผม ไผมีเดิ่นก็ตากในเดิ่นครับผม บรรยากาศครับ เบิ่งโลด โอ้โห เมฆบ่มีจักก้อนเลยครับผม แดด บอกเลยแดดยังแหม แต่ก็มีลมซอยครับผม ลมหนาวครับ พัดเย็น บ่ฮ้อนปานใดครับผม แต่ก็แหมคือเก่าครับ บ่มีเมฆปานใด อันนี้ขึ้นทางใหญ่ครับผม ทางดำแล้วมาเนี่ย ขึ้นทางดำแล้ว ผมรถ โอ้ มีแฮงขึ้นบ่รถ เอ้ย ถึงกับไอ้สายพานฟรีครับผม <laughs> ยานแล้ว เนี่ยครับผม ทางดำแล้ว แล่น โอ้ ควันดำแล้วผมว่าเนี่ย โอ้ ครับผม บรรยากาศครับผม ชาวอีสานครับ ตากข้าวครับผม แต่ละบ้านแต่ละเฮือนครับผม พากันตากข้าวครับผม ไถนาหลายก็ตากหลายครับผม บรรยากาศ แต่ละบ้านแต่ละเฮือนครับ พากันตากข้าวครับผม เบิ่งรถแต่ละหลัง บางคนก็เก็บแล้ว บางคนก็ยังครับผม แต่ละเฮือนครับ พากันตากข้าวครับ นาไผหลายแน่ ข้าวสิหลายของเขาครับผม โอ้ นาเฮือนหลังนี้นาหลายครับผม ข้าวหลายครับ แต่ละบ้านครับผม โอ้ เฮือนในเรื่องเลี้ยงไก่เพิ่นว่า ไก่ชน บรรยากาศของหมู่บ้านครับ บรรยากาศครับผม โอ้ อันนี้เดิ่นโรงเรียนครับผม เขาเจ้ามาขอตากมึงแล้ว อาจจะบ่มี <laughs> หม่องใดตากครับ ข้าวหลายโพด ตากในเดิ่นโรงเรียนเลยครับผม ข้าวเขาเจ้า บรรยากาศ ชมวิวนำกันครับ บ่ไกลนะครับ ประมาณ 2 กิโลครึ่งกับ 3 กิโลครับผม ห่างกันจากอันนี้ ทางสี่แยกอันตรายครับผม เบิ่งโลดกำแพงเฮือนเขาเจ้าครับผม บังมิดชิดเลย แทบจะเป็นทางเลยผม ทางอันตราย หลายศพแล้ว เนี่ยครับผม แต่ละบ้านแต่ละเฮือนครับผม พากันตากข้าวครับ ไปเรื่อยๆครับผม ชมวิวไปครับ โอ้ย โอ้ เบิ่งท่านอนผม <laughs> ท่านอนนะผม โอ้ ก็จะฮอดครับผม ไปเรื่อยๆ แดดก็แหมครับผม แหย่ตาเบิดแล้ว